ข้อดีของอยู่นี่เนาะค่ะ เขาเสิร์ฟจานใหญ่แต่ก็ราคาสูง แต่ว่าถ้าเรากินบ่หมดเราก็สามารถห่อใส่กล่องเอาไปกินบ้านได้อีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ แม่วาสะใภ้อินเดีย in USA ค่ะ มื้อนี้แม่วาสิพาไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารไทยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นสิพาไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องสะใภ้อินเดีย in USA ให้แม่วะด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะตอนนี้นะคะแม่ว่ามาฮอดร้านอาหารแล้วนะคะ ก็สิเสียงเบาเสียงเบาแน่นิดนึงนะคะอันนี้ชื่อว่าร้านพัทรานะคะอยู่เมนทัชันนี่เองนะคะ เมทัชันนะคะก็เป็น town น้อยๆนะฮักนะฮักนะคะ นี่ค่ะเรามาเบิ่งกันค่ะว่ามีเมนูอีหยังแน่นะคะ เปิดดูสิ จะมาประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ก็เป็น appetizer ค่ะ มีเมนูเด็กน้อยพร้อม โอเค หมดแล้วค่ะ What should mommy get for Aria?
I want to sushi roll.
Sushi roll? มามีว่ามันไม่มีซูชิโรนะ มันมี hot dog. You want hot dog? You want fries? Or you want chicken noodles?
Hot dog.
You want hot dogs? Or chicken fingers?
Hot dog.
Hot dog. เอา hot dog นะ โอเคเดี๋ยวมามีเอา hot dog ให้หนู Cheers. เย็นชื่นใจ นี่นะคะร้านนี้นะคะ เขาเจ้าก็สิใส่
Sushi.
อ่าฮะ
Nice.
Yeah, knife and fork. เขาก็สิเพิ่นก็สิใส่ เป็นถุงมาแบบนี้เนาะค่ะ
Paper.
อือฮึ
มาเบิ่งบรรยากาศภายในร้านกันเนาะค่ะ ทางร้านก็มีการติดรูปภาพเกี่ยวกับเมืองไทยเนาะค่ะ ติดไว้ใส่ผนังไว้ให้คนเบิ่งเนาะค่ะ ก็น่ารักอีหลีค่ะ ตรงกลางร้านเนาะค่ะก็สิมีเป็นพระแก้วมรกตเนาะค่ะ แม่ว่าว่าร้านนี้ตกแต่งได้อย่างสวยงามอีหลี
นะคะเขาก็สิเสิร์ฟเป็นสลัดน้ำพร้อมเนาะค่ะสำหรับอาหารกลางเว็นเนาะค่ะ เป็นสลัดแล้วก็ peanut butter sauce เนาะค่ะ ก็แซ่บดีเนาะค่ะ ไม่ว่าก็ได้สั่งชานมเย็นมากินน้ำหอมนะคะ แบบ
What is that?
iced tea กินไหมกิน iced tea ไหม
Nope.
เดี๋ยว
Is that ice?
ชิม iced tea ก่อน รสชาติดีค่ะ ก็คือชาเย็นที่เรากินอยู่บ้านเราเลยนะคะ ชื่นใจค่ะ นี่นะคะ อาหารกลับมาแล้ว ยำเป็ดกรอบค่ะ จานบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวแม่ว่าขอชิมยำเป็ดก่อนนะคะ
No, it's not. It's a bush. It's a cucumber bush.
แซ่บดีนะคะกับประมาณว่า รสชาติจะคล้ายๆแบบ ยำเป็นปลาจังซี่นะคะ เพราะเขาใส่กับแบบใส่พริกเผานำนะคะก็มีความเผ็ดความเปรี้ยว กำลังดีเลยเนาะค่ะ แต่ว่าคิดว่าถ้ากินแบบลันช์คนเดียวเนาะค่ะ ก็อิ่มได้เลยเนาะค่ะ นี่นะคะแม่ว่าสั่งเป็นผัดกะเพราไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่า จะรสชาติเป็นจั่งใดเนาะค่ะ รสชาติดีเลยเนาะค่ะ มีความเค็มความเผ็ด
I want the night.
กะเพราอยู่นี่เนาะค่ะ เขาสิใส่เป็นแบบใบโหระพาแทนใบกะเพราเนาะค่ะ เพราะว่าใบกะเพราแท้ๆหายากแล้วก็ฝรั่งบ่คุ้นเคยกับกลิ่นของกะเพราเนาะค่ะ อิ่มค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินหมดจานเลยค่ะ แต่ว่าก็อาหารก็มีเหลืออยู่เนาะค่ะ ข้อดีของอยู่นี่เนาะค่ะ เขาเสิร์ฟจานใหญ่ แต่ก็ราคาสูง แต่ว่าถ้าเรากินบ่หมดเราก็สามารถเอาห่อใส่กล่องเอาไปกินบ้านได้อีกเนาะค่ะมื้อนี้แม่ว่าก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มค่ะค่ะ แล้วมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย